สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ มีรถไถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่น L3608 SP นะครับ รถขนาด 36 แรง มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าตาช้างนะครับ แล้วก็ผานพรวนช้าง รถพื้นฐานก็จะเป็นสภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับ ท่อนคลัตช์จะไม่เคยตัด เครื่องเดิมนะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลังติดรถมาฮะ กระทะล้อก็เป็นสีเดิมครับ เบาะหนังเดิม ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆสมบูรณ์ดีครับ ด้านท้าย มีเก็บสีเทาบางๆนะครับ ฝาบนยังไม่เคยเปิด ซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ รถ 1,000 ชั่วโมง ชุด control ไฮดรอลิก ไม่มีรอยดัดแปลงนะครับ พวกนี้จะเป็นสีเดิมๆหมด แป๊บก็เป็นสีเดิมนะครับ คานหน้าสีเดิม ราคา 309,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องดี ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกติ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกตินะครับ ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวา น้ำหนักปกติ น้ำหนักคลัตช์เบรก เวลาเหยียบปกตินะครับ ท้ายไม่ดังครับ หลักๆพื้นฐานรถก็คือจะสภาพเดิมๆนะครับ เป็นรถไร่ มีเก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับที่ร้านได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณมากครับ